อ่า นะครับ ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ
ได้เขียนเลยครับเพราะว่าเขาไลฟ์สดครับผม
อยู่เบื้องหลังได้นี่ น้องดีมอยู่เบื้องหลังนะคะมันนี่ เอาได้แล้วพอละพอละ
เอาโอเค ครับผมครับ
โอเค
มาครับถามมาได้เลยครับถามมาได้เลยนะครับ อันดับแรกถามว่างามบอพี่น้องตอบเองนะครับเพราะว่าเห็นแล้วนะครับผู้ลางคนว่า ลุงนกตะกี้เฮ็ดอีหยังอยู่ เฮ็ดอีหยังอยู่
เป็นศิลปินค่ะ เป็นศิลปินสังกัด
เป็นศิลปิน
M Star Record
อ๋อ
และการเรียนหนังสือนำค่ะพ่อเรียนหนังสือปริญญา
เรียนหนังสือนำเรียนอีหยังลูกเรียนอีหยังลูกเรียนอีหยัง
เรียนสาขาธุรกิจการบินค่ะคณะ
สาขาธุรกิจการบิน
แม่นคณะเก่านี่สิเป็นชื่อว่านานาชาติซุมื้อนี้เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อแล้วยาวแล้ว
อันเป็นแอร์โฮสเตสบอก
ก็สามารถต่อยอดไปได้ค่ะ
ป้าดพี่น้องเรียนธุรกิจการบินพุ่นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าใจมากหมอลำ โอ้สวัสดีพี่น้อง475คนครับผม470ผู้งามบ่ครับผู้งามบ่ผู้งามบ่ พี่งามบ่ครับพี่งามบ่ เอาเดี๋ยวให้ลูกสาวทักทายไปกับพี่น้องก่อนทักทายกับพี่น้องก่อน
ค่ะ บอกว่าทันได้เก่งนะคะพี่น้องคะจังใดก็ฝาก ติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องนะคะเป็นน้องใหม่ในวงการหมอลำนะคะถึงแม้ว่าสิเป็นศิลปินมาแล้วมีซิงเกิลมาแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังรู้สึกตื่นเต้นกับบ้านหลังใหม่อยู่นะคะที่ได้มีโอกาสนะคะได้รับเกียรติจากคุณพ่อวิทูลแล้วก็พี่ๆผู้บริหารคำผุนร่วมมิตรนะคะได้มา อยู่ร่วมเป็นลูกสาวคนใหม่นะคะล่าสุด
ลูกสาวคนใหม่นะครับคนล่าสุด
ค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะ FC พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ
อืม อืม
FC นะคะเอ็นดูน้องหงสาไว้อีกจะคน
อืม
มีอะไรก็ ติชมได้นะคะ
มีแต่เพื่อนจะบอกว่าไอ้หลานล้ำไปฟังแน่แล้วอีกจักหน่อย พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อนี้บ่ต้องถามพ่อได้ถามน้องอยากถามยังถามน้องได้เหรอ นะครับ ถามได้
สาวคนทองกับผู้บ่าวสุวรรณภูมิเพิ่นว่า
<laughs> สุวรรณวุฒิเนาะก็ยังบอกว่าพระเอกกับนางเอก
ค่ะ เมื่อวานคุณพ่อบอกใบพระเอกนางเอกมาแต่จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็มีคนหนึ่งมาสมัครมาจากร้อยเอ็ดด้วยกัน
บอกค่ะ
แมนครับมาจากร้อยเอ็ดด้วยกัน
เป็น
เป็นหมอลำเป็นผู้ชายชื่อว่าอีหยังเนาะเสียงฮักแพงมาสั่น
ลูกชายคือสิหลายแต่นอนฤดูกาลนี้
ลูกชายหรือว่าลูกสาวน่ะ <laughs> ถามได้ครับพี่น้องถามได้เด้อไม่ต้องถามได้เด้อ
อ๋อ เคยได้ยินชื่ออยู่เพิ่นว่า
เขาลองเพลงตอนนี้เขาเจอลิขสิทธิ์บ่เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องจะได้ฟังนะครับ คารถแห่นะครับเดี๋ยวเขามีโชว์ทั้งเวทีให้พี่น้องเบิ่งนำ
วันที่11นะคะ
11ได้เบิ่งแน่นอนตัวเจียงเสียงเจียงเมื่อนั้นที่ได้เบิ่ง ตอนที่ลูกสาวแต่งตัวเป็นหมอลำนั่นเนี่ย นะครับ พี่น้องถามมาได้เลยครับถามมาได้เลย
ค่อนข้างจะพลิกพอสมควรนะคะถ้า PPFC ผู้ใดที่เคยเห็นน้องออกงานเป็นศิลปินมาก่อนก็สิเห็นแต่ว่าน้องร้องแต่เพลงอินดี้เพลงลูกทุ่ง
ครับ
ก็สิรอบนี้ก็สิได้เห็นน้อง
ลองหมอลำ
ร้องหมอลำค่ะแล้วก็ใส่ชุดเพชรพร้อม
ลองหมอลำ ใส่ชุดเพชรพร้อม
แม่นท้าทาย
เคยใส่ไป
เคยใส่ค่ะแต่ว่าบ่ได้ใส่โดนบ่ได้ใส่แบบอันนี้ใส่ล่องๆ
ใส่ลองเดี๋ยววันที่11พี่น้องสิได้เห็นเราใส่สุดเพชร แล้วก็ คำผุนก็สิไปมีงานนะครับ เล็กๆน้อยๆพี่น้องก็จะเห็นเราใส่สุดเพชร สุดแบบ ที่เป็นอินดี้พี่น้องสิบ่เห็นแล้วเนี่ย พอสงสัยก็ว่า หมอนักร้องอินดี้คนแรกก็ได้ เนาะ
ค่ะ
นักร้องอินดี้คนแรกนะครับที่มาเป็นนางเอกหมอลำนะครับพี่น้องครับที่มาเป็นนางเอกหมอลำเด้อ บ่ผิดหวังเนาะพระเอกข่อยได้นางเอกหน้าหักบุ้ยผู้ใดน้อง คุณมาลัยสวยค่ะวสันนะพระเอกกันรอนางเอกกันงามโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับเดี๋ยวมื้อนั้นสิได้ไปให้เพื่อนพ่อกันทั้งสองคนหนุ่มร้อยเอ็ดกับสาวร้อยเอ็ดนะครับ แม่นิ่มน่ารักค่ะนางเอกใหม่โอ้ครับพี่น้องอยากฟังเสียงบอ พี่น้องอยากฟังเสียงกดหายใจรัวๆหน่อยสิครับ ถ้าพี่น้องอยากฟังเสียงกดหัวใจรัวๆรัวๆรัวๆดูเอา หัวใจต้องเป็นสีแดงนะครับหัวใจต้องเป็นสีแดงนะครับ อ้าวเพิ่นหน้าไหนบอลหัวใจมาเพียบเลยนะครับ น้องซื้อหยังมาสั่นผู้ลางคนเขามาใหม่ บอกซื้ออีกแค่นึงนะครับ
ค่ะน้องนกนะคะชื่อเล่นชื่อว่านกค่ะชื่อฉายาน้องก็คือหงสาประภาพรค่ะพี่น้องค่ะ
พอบอกไปถืออยู่เนี่ยอย่ามาพอบอกไปผิดนะ
<laughs> พ่อบอกว่าเป็น
นอนหนูเนี่ย <laughs> นอนหนูจอจานหอยหีบเนี่ยบอกไป
นอหนู
นะครับ ล่ำก่อนน้องบ้าน ได้บ่เนาะโอ้ยแกจะเฝ้าก่อน <laughs> นะครับสาวบึงกาฬวันอ้ายหลายใจนะจ๊ะฮะ
อ๋อเพลงของหนูแสดงว่า
FC บ่เอา
FC FC มันไปสืบมาแล้วว่ามีซิงเกิลใดบ้างนะ
ซื้อเพลงวางไหนก่อนลูกซื้อเพลงวางไหนก่อน
สาวบึงกาฬหวั่นอ้ายหลายใจค่ะ
สาวบึงกาฬวันอ้ายหลายใจเดี๋ยวมื้อนี้อาจจะไม่ได้เต็มเพลงอาจจะได้จักน้อยหนึ่งเนาะอาจจะได้จักน้อยหนึ่งได้ว่าน้อยหนึ่งเนี่ย
ได้ค่ะเพลงเจ้าของได้อยู่
ได้ค่ะโอ้ผู้ใดรักเอกอีกคนหนึ่งผู้ใด เอา พระเอกเข้ามาแน่ว่าสันว่านี่เนี่ยน้องนกหงสาประภาพร หนูต้องมีหงสาน้ำได้ลูกคนก็จะถือเด้ เห็นบ่มีคนทายถือบ่ครับมีคนทายถือบ่ มีคนทายถือบ่ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องมื้อนี้เขาเปิดโตศิลปินนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งพ่อบอกตอนนี้เลยก็ได้ นะครับอีกคนหนึ่งครับเพราะว่าลูกสาวมาบ่ได้เนาะลูกสาวมาบ่ได้นะครับอีกคนหนึ่งจอจาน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 เด้อพี่น้องจอจานเด้อ
จอจาน
ชื่อเล่นจอจานเด้ออีกคนหนึ่ง น้องจูนระวีการครับผมสว นะครับน้องจูนระวีการนะครับ เห็นก็ว่าเป็นหมู่กันแล้วเป็นบ่
ทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำความเพิ่นเบาคนนครปฐมในโลก
คนนครปฐม
พี่หลาเบาเล่าเพิ่นเบานครโอ้ยก็ยังถือกันดีได้
นครปฐม อยู่น้ำกันกับสิเดียวกับสิไล่เหนือฮะ
<laughs> เอาอีกคนหนึ่งนะครับน้องจูนระวีการนะครับน้องจูนระวีการนะพี่น้องนะเข้ามาเสริมทำกับคำผุนละมิตรเฮ้านะครับเบิ่งว่า โชว์สิออกมาในรูปแบบไหน ลูกนกหงสาสีโชว์อีหยังเดี๋ยวเขาบอกน้อยเดียวนะเขาไม่ได้บอกหลายเดี๋ยวมือนั้นมันสิบ่เซอร์ไพรส์นะครับมันสิบ่เซอร์ไพรส์ ฮะ นุ่มโจได้ล่ะ ปะโถ ปัดนุ่มโจว่าเบิ่งอีหลีน่ะ แมนบ่นอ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  สวัสดีครับ ลูกชายครับผมโจยมนินทร์ครับ Happy Birthday ย้อนหลังนะลูกเด้อ <laughs> นะครับขอลูกชายมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง นะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนน้ำเด้อ นั่นแน่ดีใจนำครับพ่อลูกชายนะครับหนุ่มโจ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกโจครับขอบคุณหลายๆลูกชายนะครับโอ้ตอนนี้ ดังมากๆดังมากๆเนาะเดี๋ยวเขาเอาดังคือเขาป่ะมัน
สุดยอด สาธุค่ะ <laughs> ให้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่โจนะคะ
เดี๋ยวน้องโจเพิ่นมีอุ้งอิงเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นมีอุ้งอิงอุ้งอิงเนี่ยอุ้งอิง
อุ๋งอิง
เฮาเนี่ยมีอย่างลูกนกเนาะเฮาเนาะเอ้ยเฮา
แมน
อ่ะฝากแฟนคลับเด้อฝากแฟนคลับสุขุทุกคนฝากลูกสาวนะครับอันนี้ตั้งใจนะครับลูกตั้งใจปกติ ลูกเป็นนักร้องอีดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียนจบทั้งสายการบินอยู่แล้ว แต่ว่าถามมาเนี่ยเป็นหยังคือได้หันเหมาเป็นนางเอกหมอลำอยากมาเป็นนางเอกหมอลำ
มี FC ค่ะมี FC เรียกร้องแล้วก็สนับสนุน support ว่าอยากเห็น น้องอยู่ในวงการนี้แล้วก็ไปให้สุดในความสามารถ
อ๋อไปให้สุด
แมนว่า น้องจะเฮ็ดอีหยังได้บ้างอยากให้ไปให้สุดในสายอาชีพนี้ในความถนัดของตนเอ้ง
โอ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลย
ก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อยังมีคนคิดถึงยังมีคนรอติดตามนะคะน้องก็เลยจะลองสู่
ลองสู่
ใช่ลองสู่แล้วก็เรียนรู้ศาสตร์ศิลป์ใหม่ๆค่ะ
เห็นบอกไปเรียนหมอลำก่อนกลับไป
ไปค่ะพ่อ
ไปล่ำก่อนก็ไป
ค่ะ
ไปล่ำซิ่งก็ไปครับพี่น้องลูกสาวผมนี่ว่าธรรมดานะครับ ล่ำก่อนนี่ ยากป่ะลูก
ค่อนข้างจะยากอยู่ค่ะ
ค่อนข้างที่ยากกับล่ำซิ่งเนี่ย
เพราะว่า ลำซิ่ง ลำซิ่งนี่ กะจิก่อนบ่หลาย
ก่อนบ่หลาย
กะจิมีเป็นซุมื้อนี่ก็บ่ได้ลำซิ่งเบิดคืนก็สิมีก่อนตลาดแทรกบ้างนะคะลำซิ่งนี่ก็สิบ่ได้ยากแต่ว่าพูดถึงลำก่อนนี่ก็ต้องมีก่อนนิทานก่อนอีหยัง มีหลายทำนองมีหลายสังวาสคือกันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้
ค่อยๆเรียนรู้เนาะ
ค่อยๆฝึกไปค่ะ
ค่อยๆเรียนรู้เอามาอ่านคอมเมนต์จังหน่อยเอามาอ่านคอมเมนต์จังหน่อย
ค่ะ
นางเอกงามปานดาราแท้ครับประธานโอ้ยคุณธนากรครับขอบคุณมากครับ คุณยพาสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ สีได้หามาไล่ไว้ อะไรนะสีได้หามาไล่ไว้แล้วบอกยังไง
ไว้แล้ว ถือใจครับผม
โอ้ เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ นี่น้องจูนมาแล้วครับน้องจูนมาแล้วครับน้องจูนเข้ามาแล้วนะครับน้องจูนเข้ามาแล้วนะครับเด้อน้องจูนส่งรูปให้เพิ่นเบิ่งด้วยล่ะครับ <laughs> น้องจูนเข้ามาแล้วทักทายน้องจูนทักทายน้องจูนทักทายน้องจูนนะทักทายน้อง
สวัสดีนะคะสวัสดีพี่จูนนะคะสวัสดีพี่สาวทางไกลวันนี้เสียดายมากไม่ได้มาพร้อมกัน
เน็ตบ่มี ขึ้นบ่มี
<laughs> แล้วลูกจูนตอนนี้กำลังเขาเอิ้นว่ากำลังอัปเกรดเจ้าของตัว
กำลังซุ่มอยู่
กำลังสุ่มอยู่เดี๋ยวมื้อนั้นว่าโอ้ยเมื่อนี่ลูกสาวพ่อคือสวยผิดปกติปฏิวัติจังซี่เนี่ย
ซุ่มเซอร์ไพรส์ FC อยู่
มีหน้าขายหน้าแล้วว่าซั่นนะป้าโทปะโทปะโท พี่น้องผู้ใดอยากเป็น FC นะครับเป็นแฟนครับ ลูกนกพร้อมเสมอนะลูกเนาะ
ค่ะ รับสมัคร FC อีกเยอะอยู่เด้อค่ะบ่จำกัดเด้อค่ะพี่น้อง
อยากเห็นพระเอกนางเอกลำซิ่งครับอาจารย์เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะครับ คุณพิมพ์ประพรนะครับ นางเอกสวยจ้าขอบคุณมากครับดาราหรือหมอลำครับอ้าวพี่เจ้าจอด เป็นหมอลำครับผมเป็นหมอลำนะครับเพื่อนว่าเป็นดาราหรือหมอลำอาจารย์ลูกเพื่อนว่า
อุ้ย บ่ทันปานนั้นดอกค่ะพี่น้องค่ะ
เนี่ยว่าอีหล่ะอ่านก็มีนะ สวยน่ารัก FC รถแห่
FC รถแห่ขอบคุณค่ะ
FC รถแห่ด้วย สวยมากค่ะนางเอกค่ะนางเอกสวยมากค่ะทั้งสองคนโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับบอสโจ <laughs> นะครับ สู้ๆนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์น้ำครับปกติพ่อกับบอกใบมาแต่โดนแล้วล่ะว่า นางเอกหมอลำนะครับคนหนึ่งจอจานอีกคนหนึ่งหอหีบหอหีบผู้ลงคนกับต่างๆหน้าเด้ ซื้อหยัง นางเอกซื้อหนึ่งบ่ว่าท่านเด้
ซื้อยกก็มีผู้ลางคน
คือที่ยกกับมี่นะแต่ว่ามื้อนี้เปิดโตแล้วนะครับเปิดโตแล้ว นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอาผู้ใดติดต่องานก็ติดได้เด้อเอาฝากงานน้ำฝากงานน้ำ
ค่ะก็
ตอนนี้เขาเป็น ช่วงมินิคอนเสิร์ตคำผุนร่วมมิตร
ค่ะช่วงปิดฤดูกาล
ช่วงปิดฤดูกาลนะครับผู้ใดต้องการนะครับศิลปินใหม่นะส่วนมากพอดีใช้คำว่าศิลปินใหม่เนาะ เขามีศิลปินทั้งหมดนี่นายมัน10 คนนะครับไปในรูปแบบของนักดนตรีคำผุนด้วยนะครับนักดนตรีคำผุนนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเอาลงผับเอาลงบาร์บอกได้เลยครับส่วนราคาเดี๋ยวโทรมาบอกพ่อเดี๋ยวพ่อจะคุยให้นะครับบ่ยาก ถูกมากแต่เราไปเกินร้อยเนาะคุณภาพล้วนๆนะลุงเนาะ
ค่ะ
พี่น้องสิได้ฟังเพลงเด้ ฟังเพลงใหม่นะ นะครับ นางเอกหนึ่งเตรียมตัวเตรียมใจว้าคือวางสันนางเอกหนึ่งคือวางสันเนาะ คอยขอฟังจากก่อนขอฟังจากก่อนได้เลยครับผม ได้เลยครับขอฟังจากก่อน แคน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 อยู่ใส่แคนเขาแคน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 
แคนแคนแคน
จากก่อนเบิ้งจากก่อนเบิ้งเอาจากก่อนเบิ้งอีหลาถนัดแบบไหนลูกถนัด
เดี๋ยวขอมื้อนี้ขอเป็นซิงเกิลเจ้าของก่อนได้บ่คะพ่อ
สิ่งเจ้าของได้ พี่น้องอยากฟันลำก่อนบอลแล้วหลายๆแนวเนี่ยเดี๋ยวให้เราเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวขอเป็นซิงเกิลเล่าเนาะซิงเกิลเล่านี่เอาเพลงยังก่อน
เป็นเพลงที่ FC เพิ่นคอมเมนต์ก็ได้ค่ะเป็นเพลงที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่าหนูร้องเคยร้องสไตล์นี้ไว้เป็นเพลงของตัวเอง
อ๋อ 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 เคยลองมาล่ำเนี่ยไว้อ่ะ
ไม่ค่ะเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่ง้ที่บ่แม่นสไตล์อินดี้ค่ะเคยร้องอยู่ค่ะ
เป็นเพลงลูกทุ่งได อ๋อครับ ขอพระนางแบบฟินๆนะครับพ่อแบบฟินๆนี่คือแบบไหนครับผมแบบฟินๆเขาเนี่ยแบบไหนลูกแบบฟินๆนะ
<laughs> แบบที่เป็น จังใดเนาะบท
รับรองเลยครับ พระเอกเขาได้จีบนางเอกได้ไหน <laughs> เดี๋ยว นางเอกสวยดีค่ะคุณละมุนครับ
นางเอก
รถแห่ค่ะมูลดีนะครับพิมพ์ประพรวันคำขอฟังทุกแนวจ้าได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับฮักสุดใจสวัสดีจ้าคุณพ่อคุณสุบันสมหมายสวัสดีจ้าพ่อวิทูลสวยสวยสวย นะครับ จัดก่อนนะจ้าเดี๋ยวจัดให้ครับปีใหม่เปิดวงใหม่พ่อเฮงๆปังๆนางเอกสวยมาครบขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเดี๋ยวเพลงยังกับลูกซื้อเพลงมัน
สาวบึงกาฬหวั่นอ้ายหลายใจ
ปาดสาวบึงกาฬสิไปล่ำบึงกาฬมือแรกเลยเนี่ยเปิดหลังจากเปิดวงแล้ว เปิดวงนี่วันที่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
วันที่27ครับพี่น้องวันที่27ตุลาเนาะมันจะมีงานของจังหวัดเพิ่น
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวได้พอกับน้อง นกหงสา สวยน่ารักป้ามีแต่คนยองถึงจากลำครูพระเอกหนึ่ง
พระเอกหนึ่งขี้ดื้ออย่าแพ้พระเอกเด้อ
เอ้ย
ต้องรอติดตามชมนะคะ
เดี๋ยวเจอลูกสาวผม
ต้องรอติดตามชมค่ะว่านอกับนอพอกันสิเป็นจังได
อีหลา
นอนกกับนอหนึ่ง
อีหลาขี้ดื้อปะ
บ่บอกเลย
ไว้ตอนนี้พับไปยังสินะตอนนี้พับไปยังสินะ
ต้องให้พี่น้องรออาจจะขี้ดื้อจักหน่อย
พระเอกหนึ่งใครอยู่ใสมาทำไมพระเอกหนึ่งไปบริจาคเลือดด้วยครับผมเมื่อวานนี้บริจาคเลือดสงสัยมื้อนี้นอนอย่างเดียว <laughs> เอาทักเอาพระเอกหนึ่งพระเอกหนึ่งท่านอย่างนี้แล้วเขามาแน่เขามาแน่ลูกพระเอกหนึ่งเขามาแน่ปานิดาอายไปใส่นอวสันพยงสีหมอกนางเอกซื้อหยังเพิ่งเขามาจากเอ้านางเอกชื่อลูกสาวบอก
นกหงสาประภาพรค่ะ
พระเอกชื่อหนึ่ง
นางเอก
นางเอกชื่อนกโอ้ยนะครับควันว้อยซื้อนมโบดา <laughs> แอดมินซื้อเหน่งโบยตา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 ย
ตระกูลน
ตระกูลนอโอ้ยพอคือบอกความไปปั๊บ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 สั่นเหรอเห็นบอกพระเอก